โลกเราหมุนเร็วขึ้นมากนะครับ แต่ก็ไม่ใช่แค่ด้านดีอย่างเดียว ด้านไม่ดีก็พัฒนาเร็วขึ้นไม่แพ้กัน เชื่อหรือไม่ครับว่า ransomware เนี่ยมันก็กลายมาเป็น service ได้ วันนี้ Tech Monday กับผม รุ่งฤทธิ์เจริญสุภกุล เราจะมาคุยกับหัวข้อ Ransomware as a Service กับคุณบิว ปรารถนาทรัพย์ประดิษฐ์ System Engineer จาก Palo Alto Networks เมื่องานจารกรรมกลายมาเป็นบริการ จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามได้ในตอนนี้ครับ
Tech Monday Podcast Tech for Better Future brought to you by
เมกวี Face Plus Plus อุปกรณ์สแกนหน้าสามมิติ เหมาะสำหรับออฟฟิศเพื่อความสะดวก รวดเร็ว ง่ายต่อการใช้งาน และเพิ่มความปลอดภัยให้องค์กร ด้วย Technology เอ ไอ สแกนล้ำสมัย สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เอ็น วี เค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช อ่าสวัสดีครับวิว ยินดีต้อนรับสู่ Tech Monday นะครับ
สวัสดีค่ะคุณแม็กค่ะ
ครับอ่าก่อนเข้าก่อนเข้าเรื่องเลยก็เดี๋ยวคุณขอจะขอให้คุณบิวแนะนำตัวเองกับงานที่ทำแบบสั้นๆให้ท่านผู้ฟังฟังหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะท่านผู้ฟังทุกท่านเลยค่ะชื่อบิวนะคะบิวเป็น System Engineer จากบริษัท Palo Alto Network ประเทศไทยค่ะจริงๆบริษัท Palo Alto เนี่ยเป็นบริษัทชั้นชั้นนำด้านเรื่องเอ่อ Security Platform ก็คือเอ่อเป็น Product เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับป้องกันเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยหรือการโจรกรรมทางด้านเอ่อไซเบอร์เนี่ยแหละค่ะ
ครับ
โดยที่บริษัทตัวใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ที่อเมริกาเป็น Headquarter นะคะแล้วก็มีตัวแทนในประเทศไทยค่ะ
ครับ อ่ะถ้างั้นก็เข้าเรื่องเลยกันนะครับ อยากจะวันนี้เราจะคุยกันเรื่องเอ่อ ransomware as a Service นะครับ ก็เลยอยากจะขอให้คุณบิวช่วยปูพื้นให้ท่านผู้ฟังฟังก่อนว่า ransomware เนี่ยมันคืออะไรอะครับ
อืมได้เลยค่ะจริงๆวันนี้บิวพยายามจะใช้ศัพท์ง่ายๆเนื่องจากเรื่องของ IT มันเป็นเรื่องของเทคนิคที่ค่อนข้างแบบศัพท์ยุ่งยากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะแปลความเป็นศัพท์ที่เข้าใจง่ายหน่อย ransomware เนี่ยเอ่อเป็นตรงตรงตามตัวเลยคือเรื่องของการเรียกค่าไถ่แต่ว่าในมุมของ IT Business เนี่ยสิ่งที่สำคัญสามารถเอาไปเรียกค่าไถ่ได้มีอะไรบ้างคะคิดว่า น่าก็จะน่าจะมีเรื่องของข้อมูลที่เป็นข้อมูลลูกค้า
ข้อมูล อืม
ถูกไหมคะแล้วก็พวกถ้าข้อมูลลูกค้าบางทีจะมีแบบพวกบัตรเครดิตข้อมูลเรื่องของการเงินที่ค่อนข้างสำคัญเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว hacker เนี่ยก็จะใช้เรื่องของข้อมูลตัวนี้ถ้าสมมติว่าบริษัทไหนที่มีข้อมูลและข้อมูลเกิดถูก encrypt ก็คืออ่านไม่ได้บางบริษัทนี้ถึงขั้น run business run business ต่อไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาตัวนี้แหละมาเรียกค่าไถ่
อืม ครับ โอเค แล้วเวลาที่เขาจะมาเรียกค่าไถ่นี่เขาจะ เอ่อ อยู่ดีๆเขาจะมาเอาไปได้ยังไงครับ เขาเจาะเขาเจาะมาหาเอาข้อมูลของเราไปได้ยังไงบ้างครับ
วิธีการเรียกค่าไถ่จริงๆวิธีการส่งตัว malware ละกันเขาเรียกว่าการจู่โจมจะมีสองวิธีอ่ะบิวขออนุญาตสรุปเป็นวิธีที่มักจะเจอนะคะง่ายๆสองวิธี
อืม ครับ ครับ ครับ
วิธีแรกก็คือมาผ่านอีเมลค่ะ คิดว่าทุกคนน่าจะมีประสบการณ์เคยเจอพวกแบบอีเมลหลอกลวงถูกปะคะ แล้วก็อาจจะแนบลิงก์มา
อืม
แล้วก็คลิกเข้าไปปุ๊บ อาจจะมีการดาวน์โหลดตัว malware สักตัวมา อ่ะสุดท้ายมีการรันตัวเอง
ครับ
แล้วก็แปลงร่างกลายเป็นภัยคุกคามได้นะคะหลังจากแปลงร่างอาจจะมีการกระจายตัวต่อในองค์กรว่าไป
อืม
อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะคะ
ครับ
ส่วนวิธีที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของช่องโหว่ของผลิตภัณฑ์ สมมติอุปกรณ์
อืม
IT แน่นอนมันพัฒนามามีการเขียนโค้ดเขียนอะไรมันมีช่องโหว่เกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีอุปกรณ์แบบช่วยตรวจสอบหรือป้องกันอาจจะมีการเอ่อเห็นช่องโหว่เนี่ยแหละเป็นโอกาสในการส่งผ่านตัวภัยคุกคามลัดลอดเข้ามา แล้วก็เอ่อเนี่ยแหละแปลงร่างเป็นภัยคุกคามในที่สุดค่ะ
ครับ งั้น งั้นขอถามเพิ่มไปนิดหนึ่งครับ ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าไอ้เจ้าตัว Malware หรือว่าช่องโหว่เนี่ย พอ เอ่อ ไอ้พวกผู้ร้ายเนี่ยมันผ่านช่องโหว่มาเนี่ยน่ะ เขาจะมาเอาข้อมูลของเราไปได้ยังไง เขารู้ได้ยังไงว่าของเรามี มันมีอะไรอยู่บ้างอะครับ
อืม จริงๆต้องแบ่งวิธีการโจมตีเป็นสองแบบก่อนนะคะ แบบแรกก็คือกวาดไปทั่วเลย
อืม
ใครๆก็โดนได้นะคะแต่อีกแบบนึงก็คือตั้งใจพัฒนาขึ้นมาเพื่อโจมตีบริษัทเนี่ยโดยเฉพาะนะคะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะ
อืม ครับ
เริ่มทำการหลอกลวงอาจจะปลอมหน้าอีเมลให้ดูเหมือนแบบเฮ้ยเป็นอีเมลองค์กรส่งมา หลังจากนั้นพอดาวน์โหลด malware ไปปุ๊บเขาก็จะเริ่มเริ่มเปลี่ยนละขยับสิทธิ์จาก user ธรรมดาให้เป็นแอดมินก็คือได้รับสิทธิ์มากขึ้น หลังจากได้รับสิทธิ์มากขึ้นอาจจะมีการเคลื่อนย้ายตัวเองจากเครื่องของคอมพิวเตอร์เอ่อ
อืมอืม
staff ทั่วไปไปที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์นะคะซึ่งเครื่องเซิร์ฟเวอร์มันเป็นเหมือนเครื่องศูนย์กลางในการที่แบบ user หลายๆคนจะเข้ามาติดต่อนะคะอ่ะและหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะทำการ
ครับ อืม
encrypt ข้อมูลอ่ะมันอยู่ตรงกลางแล้วนี่ทุกคนติดต่อมันหมด เพราะฉะนั้นมันจะเริ่มปล่อย malware ออกไปในทุกช่องทางแล้วก็เริ่มเอ่อเข้ารหัสข้อมูลทำให้เอ่อไฟล์เนี่ยเริ่มอ่านไม่ได้
อืม
แล้วก็จะเริ่มแบบเอ่อติดขัดในเรื่องการแบบทำงานต่อแล้วว่าโอ้ไฟล์ไม่มีทำอะไรต่อไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อืม ก็คือถ้าเจาะเข้ามาแล้ว กลายมาเป็นแอดมินแล้ว พอมาเป็นแอดมินก็ทำไรทุ ได้ทุกอย่าง ก็เลยเริ่มเอาข้อมูลมา protect ด้วย คีย์อะไรของเขาเองนั่นแหละ ก็เลยทำให้คนอื่นใช้งานไม่ได้ มีแต่คุณต้องเตรียมตัวจะจ่ายตังค์ฉันแล้วนะ มันถึงจะใช้ ใช้ข้อมูลนี้ได้ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่จริงๆหลังจากที่ข้อมูลมันอ่านไม่ได้ปุ๊บเนี่ยค่ะ
อืม
จริงๆโอ้โห hackers เขามีวิธีหลากหลายเขาอาจจะวิธี simple ที่เขาทำทั่วๆไปเลยก็คือแบบอยากอ่านได้ใช่ไหมอยากอ่านได้งั้นจ่ายตังค์มาถ้าจ่ายตังค์มาเดี๋ยวเราให้รหัสปลดล็อกอ่าเขาก็จะใช้งานได้ปกติแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจ่ายตังค์แล้วจะได้อ่าอันนี้คือวิธีอ่าแต่ว่า
อืม ครับ ครับ
hackers บางคนซับซ้อนกว่านั้นอยากข่มขู่แบบแบบสองระยะก็คือขโมยเอ่อเข้ารหัสข้อมูลก่อนเสร็จแล้วขโมยข้อมูลออกไปภายนอกนะคะแล้วก็ขู่ว่าถ้าสมมติไม่จ่ายตังค์ไม่จ่ายตังค์อ่ะนอกจากไม่ให้คีย์แล้วนั้นจะเอาไอ้ข้อมูลเนี้ยประกาศลง Public สาธารณะ
อ๋อ โอเค
พอประกาศลง
อืม
Public สาธารณะเนี่ยมันจะเริ่มเกิดทั้ง direct cost แล้วก็ indirect cost นะ direct cost ก็คือค่าใช้จ่ายตรงๆ คือบางประเทศมีเรื่องของกฎหมาย data protection personal data protection
อืม ใช่ ครับ
เป็นไง ค่าปรับที่ต่างประเทศค่อนข้างรุนแรงเนอะ
อืม
เพราะฉะนั้นข้อมูลลูกค้าหลุดรั่วไหล ก็ <laughs> โดนปรับไปตามกฎหมายอ่ะอันนี้คือแบบ
อืม
direct ที่แบบว่าผลกระทบตรงๆ indirect cost ที่ควรพึงระวังก็คือเรื่องของชื่อเสียงองค์กรนะคะ
อืม ครับ ใช่
แน่นอนว่าถ้าบิวทำงานอยู่บริษัท A บริษัทบิวเคยมีประวัติว่าโดนเอ่อ attack แล้วก็โดนขโมยข้อมูลลูกค้าไปก่อนบัตรเครดิตรั่วไหล ถ้าเป็นคุณแม็กคุณแม็กจะกล้ามาใช้บริการบริษัทบิวอีกไหมคะ
อืม ก็ต้องรอสักพักหนึ่งอะ คงไม่ คงไม่ทันทีอะเนาะ
<laughs> เออใช่ไหมแล้วก็แบบ
<chuckles> อืม
อาจจะถ้าข่าวมันเกิดหลุดออกไปเนี่ย อาจจะส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นเห็นแบบ use case เยอะมากตลาดหุ้นหุ้นลงฮวบเลยก็นั่นแหละค่ะ
อืมใช่ครับ
ก็อาจจะส่งผลกระทบในมุมของชื่อเสียง ซึ่งเราอาจจะอาจจะเป็นผลกระทบระยะยาวก็เป็นได้นะคะ
อืม จริง ๆ ก็เคยเหมือนเคยได้ยินเหมือนกันนะ ของไทยเราเองก็โดน มีเคยโดนไปหลายเจ้าเหมือนกันเนาะ คือเอา list ของลูก ของลูกค้าเขาเองนั่นแหละมาปล่อยไปข้างนอก เอ่อ ถ้าบังเอิญว่าเป็น service ที่มันมีข้อมูล sensitive information อย่างพวกบัตรเครดิตเก็บไว้ที่ตัวเองด้วยก็แย่เลยทีนี้ อืม ก็เลยทำให้
ใช่
client ของเรา เอ่อ โดนขโมยข้อมูลทางด้านการเงินไปด้วย อืม
ใช่ ซึ่งในมุมของประเทศไทยเนี่ย จริงๆเรามีเริ่มเริ่มมีเรื่องกฎหมายที่เป็น พี ดี พี เอ เข้ามาแล้วนะคะ แต่ว่าบทลงโทษอาจจะยังไม่รุนแรงมาก
ครับ
แล้วก็อาจจะบังคับใช้จริงในช่วงปีหน้าก็เป็นเป็นหนึ่งเรื่องที่อาจจะต้องพึงระวังเรื่องการขโมยข้อมูลแหละอืม
อืม อืม โอเค ก็น่าจะจบกระบวนการ คือเข้ามาเจาะข้อมูลก่อน เอ่อ protect ข้อมูลให้คน ให้เจ้าของใช้งานไม่ได้ แล้วก็มาขู่ว่าถ้าไม่จ่ายตังค์ก็ เอ่อ จะใช้งานไม่ได้ หรือว่าถ้าไม่จ่ายตังค์ก็จะเอาข้อมูลไปเผยแพร่ให้คนอื่นดูเสียเลย อย่างงี้ใช่ไหม คราวนี้
ใช่ค่ะ
มันถูก develop ให้กลายมาเป็น service ได้ยังไงครับ
อ๋อช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยคำว่า ransomware as a service เนี่ยค่อนข้างกลับมามีชื่อเสียงอ่ะก็ค่อนข้างเป็นที่นิยมกัน
อืม
เนื่องจากว่าเราผลิตปืนอ่ะเราไม่จำเป็นต้องขายปืนก็ได้ใช่ไหมคะเราก็ทำทำยกตัวอย่างเอามาแวร์ผลิตขึ้นมา แล้วก็มาให้คนเช่าใช้อ่าคุณแม็กอยากเช่าใช้บริการ ransomware
โอ้ เช่าใช้ Malware เหรอ โอ้โฮ <chuckles> อืม
ใช่ใช่แล้วก็เช่าใช้เสร็จแล้วก็บอกว่าว่าโอเค เดี๋ยวเราจะทำการเอา malware ตัวเนี้ยไปโจมตีบุคคลจากกลุ่มบริษัทหนึ่งนะ ถ้าได้ค่าเสียหายมาแบ่งเปอร์เซ็นต์กันอ่าทีนี้ ransomware as a service มันไม่ได้ทำเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ทำแค่เรื่องของการผลิตตัว
อืม อืม
malware แล้วก็มาเช่าใช้ malware อย่างเดียวนะคะ
ครับ
มันทำทั้งเรื่องให้บริการเซิร์ฟเวอร์ให้บริการแบบประกาศเรื่องเว็บไซต์แบบที่จะ publish เรื่องข้อมูล หรือแม้กระทั่งแบบ
อืม
ให้บริการในการเอ่อเจรจาในการจ่ายค่าปรับจ่ายค่า key ตัวเนี้ยอ่าให้บริการถึงลักษณะนั้น รวมถึงเป็นพวกหน้าด่านในการแบบจ่ายตังค์ฉันมาสิฉันค่อยจ่ายแบบ
อืม
back end อะไรเงี้ยเออ
โอ้โฮ เรียกว่าครบวงจรเลยนะ ให้ทั้งเครื่องมือ ให้ทั้ง เอ่อ อะไรอะ ให้ทั้งเครื่องมือ ให้ทั้ง system แล้วก็ให้ list ของลูกค้าด้วย ในการที่จะไป attack อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อาใช่ ใช่ค่ะมาเช่าใช้แล้วก็แบบ
อืม
malware เดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มเก่งเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ใช้ pattern เดิมๆในการโจมตีแล้วเขาก็จะเริ่มแบบปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็โจมตีเฉพาะเจาะจงบาง service เพื่อให้ได้เงินกลับมาที่แบบเป็นเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับแล้วพอจะมีพอจะมีเคสของจริงที่เกิด ransomware ที่ที่พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
อืม บิวขออนุญาตแชร์เรื่องนี้เลยค่ะเอ่อเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเองเลยอะเอ่อมีการโจมตี ที่ชื่อว่า Kaseya Kaseya เนี่ยเป็นชื่อเอ่อซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอเล่า background ก่อนจริงๆ ซอฟต์แวร์ตัวเนี้ยมันเป็นเหมือน IT Management Tool นะคะซึ่งมันจะทำงานในรูปแบบของเอ่อ
อืม
Management Incident Response ทำ Endpoint Management หรือทำพวกระบบ Monitoring ซึ่งทำมันทำตัวเหมือนเป็นแบบตัวบริ
อืม ตัวจัดการ
การใช่
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นองค์กรที่ใหญ่หน่อยก็อาจจะซื้อ tool นี้ไปเป็นศูนย์กลาง แต่ว่าถ้าเป็นองค์กรเล็กๆ
ครับ
เขาก็อาจจะไปเช่าใช้ service นะคะ
อืม
ที่ผู้ให้บริการ service เขาใช้ tool นี้ แล้วเขาก็ให้บริการลูกค้าเล็กๆ หลายๆรายอ่า
ครับ
อันนี้คือตัว Kaseya ที่เป็น วี เอส เอ Software นะคะ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเอ่อตัวตัว ransomware as a service ตัวนี้ทำยังไงนะคะ ก็คือ back end เบื้องหลังผู้ที่โจมตีเนี่ยมีชื่อว่า REvil นะคะ
อืม
เขาทำการดูตัวช่องโหว่ของตัวเว็บแอปพลิเคชันเอ่อตัวแอปพลิเคชันเนี้ยนะคะ แล้วก็
อืมคาซายาเนี่ยใช่ไหม
ใช่แล้วก็เล็ดลอดทำทำการผ่านการยืนยันตัวตน
อืม
ก็คือหลีกเลี่ยงการยืนยันตัวตนนะคะ เข้ามาเสร็จปุ๊บเอ่อเนื่องจากตัว Kaseya เนี่ยมันเป็นระบบศูนย์กลาง มันก็จะมีพวก endpoint อะไรต่างๆ ที่เข้ามาเชื่อมต่อถูกไหมคะ มันทำเอ่อมันทำเรื่องของ เอส คิว แอล injection นะคะ แล้วก็พยายาม execute ตัวเองใช้ใช้ศัพท์ง่ายๆยังไงดีนะ พยายามแปลงร่างตัวเองแหละ โดยการหลอกว่า เฮ้ย เนี่ย endpoint มันมีการอัปเดตนะ เออคุณช่วยอัปเดต hotfix นี้หน่อยอ่ะ พออัปเดตเสร็จปุ๊บก็นั่นแหละค่ะ โดนเข้ารหัสข้อมูลนะคะ
อืม
ทันทีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆตามเคสจริงๆที่
ครับ
Kaseya เขาแจ้งเขาบอกว่า เอ้ย customer ที่ affect อ่ะ เออคนที่โดนผลกระทบจากการโจมตีครั้งนี้มีไม่เยอะหรอก ไม่ถึงร้อย แต่ในมุมนึงคือมี
อืม อืม
managed service provider ก็คือผู้ให้บริการเนี่ยเอาตัวเอา Kaseya เป็นระบบศูนย์กลางในการไปให้บริการลูกค้าเล็กๆ เพราะฉะนั้น total แล้วเนี่ยผู้กระทบเนี่ยส่งผลกระทบประมาณมากกว่า
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย company ซึ่ง status ปัจจุบันยังไม่มีเอ่อยังไม่ได้แก้ไขไม่ได้แก้ไข
โอ้โฮ ก็
<laughs> ยังไม่ถึงตรงนั้นนะคะ แล้วก็กลุ่ม
อืม
REvil เนี่ยค่ะ มีการพยายามที่จะขู่เพื่อขอเก็บ ค่าไถ่นะคะ
ครับ
ซึ่งจากการประเมินค่าไถ่สูงถึง เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ อ่า
ครับ
แล้วก็มีการจ่ายในรูปแบบของ
โอ้เจ็ดสิบล้าน
Bitcoin นะคะ เจ็ดสิบล้านตีเป็นประมาณ
อืม
สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
เยอะอยู่นะ <chuckles>
ใช่ใช่
อืม
ซึ่งแบบเอ่อจริงๆอาจจะยก use case หนึ่งจากกลุ่มลูกค้าประเทศสวีเดนนะคะที่การที่เขามีใช้ตัวซอฟต์แวร์ของ
ครับ
Kaseya เนี่ยแหละนะคะ
อืม
เอ่อตัวนี้ก็กลุ่มลูกค้ารายนี้เป็นลูกค้าที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตมีกว่าแบบแปดร้อย chain สาขานะคะซึ่งพอเขาโดนผลกระทบนี้ปุ๊บเขาต้องปิดตัวลงชั่วคราวเพราะว่าเขาไม่สามารถทำธุรกรรมด้านการเงินได้แปดร้อยสาขาที่สวีเดนเยอะนะคะอ่า
อืม อืม ใช่ มันเป็น เป็นเรียกว่าทำให้เสียโอกาสทาง เอ่อ เสีย opportunity อะเนาะ ในการค้าขายทาง business อืม
ใช่ใช่ค่ะเอ่อแล้วก็นั่นแหละค่ะปัจจุบันก็เนื่องจาก Kaseya เองเขากำลังพยายามที่จะออก patch มาเพื่อปิดช่องโหว่นี้แต่ว่ายังไม่ณณวันนี้ที่เราสัมภาษณ์กันอยู่เนี่ยก็ยังทำไม่สำเร็จเรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้น work around เบื้องต้นจากทาง
อืม
Kaseya ที่แนะนำก็คือ
ครับ
shutdown โปรแกรมเขาซะปิดซะเพื่อป้องกันไม่ให้โดนนะคะหรือใครที่โดนแล้วมีระบบ
อืมอืม ครับ อืม
backup เอาข้อมูลเดิมกู้ขึ้นมาได้ก็ดีไปแต่ว่าถ้ากู้คืนไม่ได้ก็
อืม
รอลุ้นค่ะภาวนาจาก <laughs> ภาวนาว่า hackers จะมี way ในการคืนตัว key มาเพื่อปลดล็อกเรื่องของไฟล์ที่อ่านไม่ได้ดีหรือเปล่าค่ะ
อืม วันนี้วัน วันนี้วันที่ เก้า ตอนที่เราอัด เอ่อ คอนเทนต์วันนี้วันที่ เก้า ผ่านมา เก้า วันแล้ว เขายังแก้ไม่ได้เลยเนาะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะยังแก้ไม่ได้เห็นอัปเดตล่าสุดน่าจะประมาณวันที่สิบเอ็ดนี้ก็คือประมาณวันอาทิตย์ที่จะเริ่มออก
เออ ครับ
patch ในมุมของระบบที่เป็น SaaS ของเขาคือระบบที่อยู่บนคลาวด์นะแต่ว่าลูกค้าที่ใช้งานแบบไม่ไม่ใช่รูปแบบคลาวด์เนี่ยอันนี้ก็ยังไม่ได้แก้ไข
ครับ ครับ อืม
ก็ยัง shutdown กันอยู่
อืม ครับ ผมเคยได้ยินเคส เอ่อ พอดีใกล้ตัวหน่อย เพราะว่าผมเองใช้ Garmin Garmin ก็เคยโดนเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันตก ตกอยู่ในเคสนี้หรือเปล่า
ก็จะเป็นตระกูล malware คนละตระกูลกันค่ะแต่ว่า
ครับ
การบินตอนนั้นก็โดนไปหนักเหมือนกันนะ
อืม <chuckles>
ไม่สามารถให้บริการได้ได้ระยะหนึ่งเลยค่ะ
ครับ โอเค แล้ว เอ่อ เจ้าภัยคุกคามแบบเนี้ย มัน มันมา มันมาได้ไวแล้ว เพราะว่าฝ่ายผู้ร้ายเองเขาก็มี Service มาให้ ให้ดำเนินการ ไม่ต้องทำเองตั้งแต่ศูนย์แล้ว มันพัฒนาได้เร็วมาก เราจะป้องกันหรือตรวจมันเจอได้ยังไงบ้างครับ
จริงๆเนี่ยเอ่อ Technology ที่เป็นด้าน security อะค่ะมันจะสามารถตรวจสอบนะคะเบื้องต้นได้ต้องบอกอย่างนี้อ่า
อืม
แต่ว่าเนื่องจากในเคสเนี้ยเป็น ransomware ที่ศัพท์เทคนิคว่า
ครับ
zero day attack
อืม
zero day attack ก็คือว่าตั้งใจพัฒนาขึ้นมาโดยที่พวกบริษัท company ที่เป็นด้าน security ต่างๆยังไม่มีฐานข้อมูล พอไม่มีฐานข้อมูลปุ๊บเท่ากับว่าตอนส่งมาเอ้าก็ตรวจสอบไม่เจอสิว่าเป็น malware อ่านะคะ
อ๋อ อืม ๆ
พอตรวจสอบไม่เจอปุ๊บก็ป้องกันไม่ได้
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการก็คือนอกจากใช้อุปกรณ์ป้องกันแบบที่มี database ก็คืออะไรที่เป็น known เราตรวจสอบจับได้แล้วอาจจะต้องมี
อืม
solution ที่เป็นลักษณะของ sandboxing ก็คือ sandbox ช่วงนี้ศัพท์กำลังดัง <laughs> ก็คือเอ่อถ้า malware ส่งมาปุ๊บมีกระบะทรายตัวหนึ่งในการพยายามลองจำลองดูว่าเฮ้ยมีโอกาสที่จะเป็น malware ไหมถ้าเป็น malware ปุ๊บบล็อกได้อ่าอย่างนี้เป็นต้นค่ะ
ครับ
อืม
อืม เออจริงๆก็เป็นเทคนิคง่ายๆเนอะถ้าเกิดคุณมี list รายชื่อฉันฉันก็สร้างตัวเองใหม่ไปเรื่อยๆเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยๆมันคุณก็ไม่มีทาง detect ฉันเจอแหละเพราะฉันเป็นตัวใหม่ทุกครั้งแหละที่ไปโจมโจมตีคุณเนาะ <chuckles>
ใช่ค่ะใช่
ง่ายดีครับ
เออ
อ่าแล้วทีนี้มันมันมีวิธีจริงๆแล้วเข้าเข้าค่าเอ่อที่เอ่อคุณบิวเล่าให้ฟังนี่มันเหมือนกับจริงๆแล้วเราอาจจะต้อง implement กึ่งกึ่ง เอ ไอ เอ่อมาในมาใน security เลยหรือเปล่าเพื่อให้ detect pattern ของไอ้การเอ่อจู่โจมพวกเนี้ย อืมให้ให้รู้ให้ได้ใช่ไหมครับ
อืม เอ ไอ ไหมก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะไอ้คอนเซปต์ sandboxing ที่บิวบอกอะ
อืม
มันจะมีระยะเวลารอคอยอย่างเช่นว่าพอเอาตัวเชื้อตัวน่าสงสัยมารันในกระบะทรายแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆต้องรอระยะหนึ่งกว่าจะตรวจสอบเจอว่าใช่ไม่ใช่ถูกปะคะเพราะฉะนั้นถ้าอุปกรณ์ไหนที่มี
ครับ อืม ครับ
Technology ที่เป็นพวก เอ ไอ ประกอบเข้ามาด้วยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้รอระยะเวลาดูเค้าโครงแล้วว่าจากการอุปกรณ์ training มาเนี่ยว่าเออเค้าโครงลักษณะเนี้ยมีโอกาสที่จะเป็น malware เพราะฉะนั้นสามารถบล็อกแบบ real time ได้เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ไหนที่มีความสามารถด้าน
อืม
เอ ไอ ด้วยก็จะเป็นผลประโยชน์กับลูกค้าในมุมของการป้องกันแบบ real time ทำทันท่วงทีได้ นะคะ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนอกจากอุปกรณ์ที่กั้นระหว่างทางบิวอาจจะเสริมมันอาจจะมี solution อื่นๆที่ช่วยได้อย่างเช่นปัจจุบันปัจจุบันดังๆหน่อยก็อาจจะเป็นพวก เอ็กซ์ ดี อาร์ ก็คือเป็นฝั่ง endpoint นั่นแหละลง agent ไว้ตัวหนึ่งถ้าเกิดว่า เอ่อเกิด user ติด malware ปุ๊บแล้ว malware ตัวนั้นพยายามจะแปลงร่างนะคะ
อืม ครับ
ไอตัว solution พวกนี้มันจะสามารถตรวจจับ process ได้ว่าเฮ้ย process ผิดปกตินะแล้วก็ stop process ให้ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแปลงร่างก็จะไม่ไม่สมบูรณ์แหละอ่ะ
อืม อืม
อีก solution ที่ทำได้ค่ะ
ครับ ก็แทนที่จะไปเช็คจาก identity เช็คจากพฤติกรรมแทนคือถ้าเกิดว่าเอ่อเอ่อ
ใช่
process มันมีพฤติกรรมแบบนี้อ่าน่าสงสัยละหยุด อืมก็น่าจะเป็นป้องกันอีกชั้นหนึ่งได้นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้เราถ้าให้ถ้าให้เอ่อผมเชื่อว่าถ้าให้ท่านผู้ฟังไปฟังหรือว่าทำตัวเองเนี่ยคงไม่รู้ไม่มีทางทำเองได้แน่ๆไอ้ tool พวกนี้มันคืออะไร เอ่อ Palo Alto มี solution อะไรบ้างไหมครับสำหรับไอ้การป้องกันภัยแบบเนี้ยครับ
อืมจริงๆอยากจะเสริมอย่างนี้ค่ะถ้าเอาแบบ in trend หน่อยก็คือในช่วง work from home เนี่ยเอ่อเนื่องจากพนักงานองค์กรทำงานอยู่หลากหลายพื้นที่นะคะ
อืม
พอทำงานอยู่หลากหลายพื้นที่เราอาจจะใช้คอนเซปต์ที่เรียกว่า SASE Secure Access Service Edge เข้ามาช่วย protect ได้แต่ว่าอาจจะเป็น solution ที่เหมาะกับกลุ่มองค์กรสักหน่อยนึงนะคะก็คือเราเหมือนเอ่อผู้ใช้งานทุกคนเหมือนมี
อืม
security พกกลับบ้านไปด้วยแหละเวลาเชื่อมต่ออะไรก็จะเป็นเหมือนมี firewall บน cloud ในการช่วยตรวจสอบทั้งเอ่อ traffic ที่แบบเป็น known malware และ traffic ที่เป็น
อืม
unknown ก็คือต้องใช้ sandboxing เข้ามาประกอบอ่ะก็จะสามารถตรวจสอบได้ทั้งสองรูปแบบ
ครับ
อันนี้บิวมองว่าเอ่อเทรนด์ในอนาคตเนี่ยพวก SASE ก็จะเหมาะกับการทำงานแบบ work from home อยู่บ้านนะคะ
เอ๊ะมันใช่คือมันมันใช่การทำให้เอ่อ
หรือถ้า
network private network ของของเอ่อพนักงานทั่วไปกลายมาเป็น virtual network ขององค์กรหรือเปล่า
เอ่ออธิบายยังไงดี ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คงจะนิยมใช้แบบ วี พี เอ็น ถูกไหมคะ
อืมใช่ครับ
วี พี เอ็น กับองค์กรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า
อืม
SASE Concept มันจะเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าถ้าเป็น วี พี เอ็น องค์กรมันจะมีเรื่องของ เอ่อ sizing มีเรื่องของ เอ่อ ฮาร์ดแวร์ที่เป็นแบบข้อจำกัดถูกไหมคะ
ครับ ครับ
ถ้าเราเปลี่ยนตัวเนี้ยให้เป็น service บน cloud มันก็จะมีความ flexible มากขึ้น เพราะ cloud มันยืดหยุ่นได้ตามจำนวนผู้ใช้งานหรือแม้แต่
อ๋อ โอเค อืม
on top service อะไรเพิ่มเข้าไปก็ไม่ต้องมานั่งกังวลว่ามันจะกระทบกับเรื่องประสิทธิภาพของอุปกรณ์หรือเปล่า นะคะ
อืม
อ่ารวมถึงเอ่อเนื่องจากเป็น
ครับ
work from home environment เนี่ยการที่ใช้ วี พี เอ็น แบบเดิมๆเนี่ยค่ะ มันจะทำให้ผู้ใช้งานรู้สึกว่าประสบการณ์ใช้งานฉันไม่ดีเลยอ่ะบ้านฉันมีอินเทอร์เน็ตหนึ่งกิกอะทำไมต้องกลับมาใช้งานอินเทอร์เน็ตร้อยเมกที่องค์กรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออใช่ <chuckles>
<laughs> เอ่อถ้ามันทะลุออก
อืม
cloud ไปได้เลยก็คือใช้เต็มสูบเลยมีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเค ก็เป็นแอบ เป็นอีก layer หนึ่งในการที่จะไปช่วย protect network ของตัวลูกจ้างเรานี่แหละ แต่เพียงแต่ว่าเรา เรานำ นำบริการไป ไปนำเสนอใน ไป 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 network ของเขาได้ อย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ หรือถ้าอย่าง Kaseya ที่เขากระทบเนี่ยเนื่องจากเป็น supply chain attack
อืม ครับ
อ่ะเราก็อาจจะมองให้ SASE เป็นเหมือนตัวกลางในการที่จะส่งข้อมูลระหว่างผู้ให้บริการหรือ เอ็ม เอส พี เนี่ยเวลาที่เขาจะทำอัปเดตอะไรก็ให้ทำผ่านพวก Service พวกนี้ มันก็จะทำการตรวจสอบเรื่องของ Security ให้ด้วย ค่ะ
อืม ครับ โอเค น่าจะพอเข้าใจได้ว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนี้ผู้ร้ายก็มีการพัฒนาแล้วนะจ๊ะ ก็เวลาจะทำอะไรก็ต้อง <chuckles> ระวังตัวเองกันนิดหนึ่งนะครับ อ่า ทีนี้ถ้าเกิดว่าคิดว่าภัย เอ่อ ภายในอนาคตมันจะมาแบบไหน แล้วเราควรจะรับมือกับมันได้บ้าง ตอนนี้เรามีถึง Ransomware as a Service แล้ว
จริงๆบิวมองว่าเรามีเอ่อมี framework หลายๆ framework นะคะที่ช่วยให้ลูกค้าเนี่ยรับมือในเรื่องของการออกแบบ
ครับ
ออกแบบระบบยังไงให้สามารถเอ่อป้องกันได้ทุกทุกแกนทุกเวกเตอร์ที่อาจจะโดนโจมตีจากจากทางผู้ร้ายได้นะคะแต่ว่าอยากให้เสริมว่าโอเค
ครับ
work from home เนื่องจากเป็นเอ่อสภาพแวดล้อมแบบใหม่ เราก็อาจจะต้องพิจารณาในแกนของเอ่อการทำงานอยู่ที่บ้าน อันนี้เพิ่มเติมเข้ามาเพราะหลายๆองค์กรยังไม่ได้เตรียมพร้อมนะคะอ่ะบิวขออนุญาตยกตัวอย่างบาง framework ละกันที่เป็นตัวกลางในการช่วยออกแบบ เช่น เอ็น ไอ เอส ที framework นะคะอ่ะก็จะมีแบบ ห้า step ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ลอง search ใน Google เพิ่มเติมดูค่อนข้างยาวเหมือนกันนะคะ มันก็จะมี
อืม
list มี task ว่าในแต่ละแกนเนี่ยมีข้อไหนที่จำเป็นจะต้องพิจารณา เราอาจจะทำ checklist ในองค์กรว่าเราได้ออกแบบรองรับเรื่องพวกนี้ไว้ครบถ้วนหรือยัง
ครับ
นะคะอ่ะรวมถึงบางบางแนวคิดที่เป็นเอ่อ strategy ยกตัวอย่างเช่น zero trust network อย่างเงี้ยค่ะ zero trust strategy ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นแนวคิดให้ทำเอ่อให้ทางองค์กรสามารถออกแบบนะคะ
อืม
รองรับได้อย่างเช่นทุกๆ flow ทุกๆ traffic ที่คุยกันเปิดเฉพาะที่ใช้นะคะ หรือว่าเอ่อต้อง verify ตรวจสอบได้ตลอดว่าผู้ใช้งานคนนั้นเป็นใคร อ่ะเป็นต้นค่ะ
อืมครับ ก็จริงๆก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเราเองนั่นแหละ ถ้าพฤติกรรมของเราเองระวังตัวเราเองอยู่ตลอดเวลาไอ้ภัยคุกคามพวกนี้ก็จะโจมตีเราไม่ได้ง่ายๆ อืม
ใช่ เรื่อง awareness ของ
ไม่ว่าจะมารูปแบบไหน
งานเป็นสำคัญเหมือนกันนะคะ อืม
ครับ โอเค น่าจะ น่าจะพอจะเข้าใจภาพรวมของการ เอ่อ ของผู้ร้ายได้มากขึ้นแล้วนะครับ เอ่อ ก่อนจากกันนี่คุณบิวมีอะไรอยากจะฝากให้ท่านผู้ฟังไหมครับ
อืมก็อยากให้ทุกท่านเอ่อตระหนักมากถึงในเรื่องของความปลอดภัยด้าน IT นะคะ เนื่องจากปัจจุบันก็โดนโจมตีกันเยอะแม้แต่ข่าวในไทยเองก็ก็มีเหมือนกันนะคะ
ครับ
ก็ระวังภัยมากขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งอยากให้ทุกท่านเสริมความรู้เกี่ยวกับเรื่องภัยคุกคามอ่าพวกเนี้ยมากขึ้นอาจจะลองดูตามเพจของทาง Palo Alto Network ก็ได้ search ใน Facebook ดูบางทีจะมีงานสัมมนานะคะ
ครับ
แล้วก็อัปเดตพวกเทรนด์ Technology ใหม่ๆ หรือว่าภัยคุกคามที่เป็นอัปเดตรวมถึงวิธีการวางแผนการรับมือนะคะก็อาจจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่อาจจะช่วยให้ทุกท่านเนี่ยวางแผนทั้งในในมุมขององค์กรเองในมุมของผู้ใช้เองได้มากขึ้นนะคะ
ครับ ครับ ก็อย่ามัวแต่โฟกัสแต่แค่ business ของตัวเองนะ เรื่องการป้องกันภัยตัวเราเองก็ต้องสนใจด้วยนะครับ <laughs> ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค นั้นก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามแล้วก็จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ธุรกิจอีคอมเมิร์ซเป็นธุรกิจที่เราจำเป็นต้องเข้าใจลูกค้าให้มากที่สุด นี่เป็นเหตุผลที่ผมพัฒนา หนึ่งเก้าสี่แปด beauty ดอท คอม เพื่อทำให้ลูกค้าของเราได้สิ่งที่ตัวเขาต้องการจริงๆ เราอยากจะช่วยให้ลูกค้าเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับตัวเขาเอง ด้วยการใช้ Data และความเชี่ยวชาญในตลาด Health and Beauty ของเรา แต่ทีมเรายังต้องการคนมาช่วยในการพัฒนาสิ่งใหม่ๆไปด้วยกัน ถ้าคุณเป็นนักพัฒนาที่สนใจโลกของ e-commerce แล้วแล้วก็ ผมกำลังมองหา Mobile Developer ทั้ง iOS และ Android Full Stack Developer E-commerce Data Scientist แล้วมาร่วมงานกันนะครับ
Tech Monday Podcast Presented by เอ็น วี เค.